คือเรื่องการใช้ที่หนึ่งนะฮะ
อืม อัดเป็นอัดไปทีเนี้ยอัดไปเลย อัดไปไปเลยทุกที่เลย
ทีนี้เริ่มเข้าใกล้ตัวเราแล้วนะครับที่มาของกปน คือพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้ง นะครับจะประกอบด้วยผอ.กปนผอ.หน่วยเลือกตั้งหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวดูที่มานะครับกปน 9 คนรปภอย่างน้อยหนึ่งคนแต่ส่วนใหญ่จะ2 คนแล้วในนั้นใน2 คนเนี่ยเป็นตำรวจเขาเป็นตำรวจหนึ่งคนเขาระบุเลยหรือ2 คนเลยก็ได้นะฮะเป็นตำรวจ2 คนเลยก็ได้ถ้ามีตำรวจมากพอแต่ถ้าไม่มากก็หนึ่งคนเอากำนันผู้ใหญ่บ้านก็ใครหนึ่งคนนะครับ รวมแล้วเป็น12 คนในหนึ่งหน่วยนะครับเรา12 คนนะครับได้รับการแต่งตั้งถูกต้องผอ.กนผอ.หน่วยมาจากไหนผอ.หน่วยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือเรียกว่าเป็น ข้าราชการแล้วกันนะครับเป็นครูเป็นหมอเป็น อะไรแล้วแต่ เป็นผอ.โรงเรียนส่วนใหญ่ ไปเลือกตั้งที่โรงเรียนก็จะตั้งผอ.โรงเรียนตั้งครูโรงเรียนนะเป็นผอ.หน่วยนะครับกปนมาจากไหนพวกเราก็มาจากผู้มีสิทธิ์ในเลือกตั้งมีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นนะครับในเขต2เนี่ยนะครับรปภมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อยหนึ่งคน อย่างน้อยหนึ่งคนถ้า2 คนก็ได้ไม่ผิดนะครับกกตเขตเป็นผู้แต่งตั้งนะฮะก่อนเลือกตั้งมาแล้ว20 วันเราตั้งมาหมดแล้วนะครับ เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งแล้วก็จะหมดหน้าที่เมื่อเลือกตั้งเสร็จส่งหีบบัตรเสร็จจบภารกิจนะครับ นี่โครงสร้างองค์ประกอบที่หน่วยเลือกตั้งนะครับที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะมีประธานคนหนึ่งในนี้เราก็คงเลือกกันแล้วล่ะมีประธานมีรปภ สองคน ผอ.หน่วยหนึ่งคนกปนที่อำนวยความสะดวกกปนที่ตรวจบัญชีรายชื่อวันเลือกตั้งมอบบัตรแบ่งเขตมอบบัตรบัญชีรายชื่อควบคุมคูหานะครับควบคุมหีบบัตรเลือกตั้งอันนี้อยู่ว่างๆก็ค่อยช่วยเปลี่ยนกันในหน่วยนะครับ ความสำคัญของพวกเรานี่สำคัญมากเพราะว่าจะ